สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงรากฐานที่สำคัญที่สุดของการสร้างความมั่งคั่งผ่านการลงทุน นั่นคือแนวคิดการลงทุนระยะยาวอย่างยั่งยืน ก่อนจะพูดถึงพอร์ต หรือกลยุทธ์ใด ๆ สิ่งแรกที่นักลงทุนทุกคนต้องมี ไม่ใช่สูตรลับ ไม่ใช่หุ้นเด็ด แต่คือกรอบความคิดที่ถูกต้อง การลงทุนระยะยาวไม่ใช่การพยายามรวยเร็ว แต่คือการวางแผนให้เงินค่อยๆ เติบโต อย่างมั่นคงและต่อเนื่องตามเวลา นักลงทุนจำนวนมาก เริ่มต้นด้วยความคาดหวังว่าต้องได้กำไรเร็ว ต้องชนะตลาด หรือจับจังหวะให้แม่นที่สุด แต่ในความเป็นจริง นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว ไม่ใช่คนที่ทำนายตลาดเก่งที่สุด แต่คือคนที่อยู่ในตลาดได้นานที่สุด หัวใจของการลงทุนระยะยาวคือ การเข้าใจว่าเวลาสำคัญกว่าการจับจังหวะตลาด เมื่อเวลาผ่านไป พลังของดอกเบี้ยทบต้นจะทำงานแทนเรา เงินที่ได้รับผลตอบแทนจะถูกนำไปสร้างผลตอบแทนรอบใหม่ และเมื่อกระบวนการนี้เกิดขึ้นซ้ำๆ ความมั่งคั่งจะค่อยๆ ก่อตัวขึ้น นักลงทุนระยะยาวไม่โฟกัสกับความผันผวนระยะสั้น แต่ให้ความสำคัญกับแนวโน้มการเติบโตในระยะยาว ตลาดอาจขึ้น ตลาดอาจลง แต่ประวัติศาสตร์บอกเราว่า ธุรกิจและเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง มีแนวโน้มเติบโตในระยะยาวเสมอ อีกหนึ่งแนวคิดสำคัญคือ การแยกแยะระหว่างการลงทุนและการเก็งกำไร การลงทุนคือการนำเงินไปทำงานในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าและศักยภาพเติบโต ในขณะที่การเก็งกำไร มักอาศัยการคาดเดาราคาในระยะสั้น และมีความเสี่ยงจากอารมณ์ตลาด นักลงทุนระยะยาวที่แท้จริง ตัดสินใจจากข้อมูล ไม่ใช่จากข่าวลือหรือความกลัว สิ่งสำคัญที่สุดของการลงทุนระยะยาวคือ ไม่ใช่ความเก่ง แต่คือวินัย วินัยในการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ วินัยในการไม่ตื่นตระหนก และวินัยในการยึดมั่นกับแผน สรุปแล้ว แนวคิดการลงทุนระยะยาวอย่างยั่งยืนคือ การใช้เวลาเป็นพันธมิตร ใช้ความอดทนเป็นอาวุธ และใช้แผนที่ที่ชัดเจนเป็นเข็มทิศ เมื่อคุณมีกรอบความคิดที่ถูกต้อง กลยุทธ์พอร์ตระยะยาวจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ขอบคุณที่รับฟังครับ แล้วพบกันในหัวข้อถัดไป การกำหนดเป้าหมายและระดับความเสี่ยงของพอร์ตระยะยาว